ไปต่อกันที่ยังแฮปปี้สังคมความสุขของคนวัยเก๋า ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ จัดงาน Incubation for Aging Society Demo Day สองพันยี่สิบสอง ขับเคลื่อนการส่งเสริมนวัตกรรมเปลี่ยนอนาคตเพื่อสังคมสูงวัยปีที่สองค่ะ นางพรรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสสได้กล่าวว่าโครงการ Innovation for Aging Society นวัตกรรมเปลี่ยนอนาคตสูงวัยปีที่สอง มีเป้าหมายพัฒนาผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเพื่อสังคม ส่งเสริมนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุและรองรับสังคมสูงวัย สร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการที่ต้องการเป็นนวัตกร ทั้งมือใหม่และมืออาชีพ ได้มีไอเดียใหม่ๆมาสร้างสรรค์เป็นผลงานนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สังคมสูงวัยให้ชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยไม่หวังผลกำไร ซึ่งโครงการนี้สอดคล้องกับการดำเนินงานของสสสที่ต้องการพัฒนาระบบรองรับสังคมสูงวัยและส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุหลังพบว่าไทยมีผู้สูงอายุกว่า สิบสาม ล้านคนคิดเป็นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในปัจจุบันและคาดการณ์ว่าอีกไม่ถึง ยี่สิบ ปีจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสูงสุดเพราะจะมีคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด การมีนวัตกรรมที่ช่วยเปลี่ยนแปลงและแก้ปัญหาสังคมสูงวัยได้จริงจะช่วยสร้างสังคมที่ตอบโจทย์กับคนทุกกลุ่มได้ จากสถานการณ์สังคมสูงวัยที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันแม้ว่าจะมีนโยบายแนวทางมาตรการต่างๆจากภาครัฐออกมารองรับและการขับเคลื่อนของภาคส่วนต่างๆเพื่อรองรับสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแต่ยังคงจำเป็นต้องพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อรองรับสังคมสูงวัยอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่และนวัตกรหน้าใหม่พัฒนานวัตกรรมออกมาและพัฒนาเป็นผลงานที่สามารถใช้ได้จริงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและรองรับสังคมสูงวัยได้อย่างเหมาะสมแต่เป้าหมายการสนับสนุนของสสสยังคงส่งเสริมพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมสำหรับรองรับสังคมสูงวัยและสร้างเครือข่ายภาคีความร่วมมือในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคมรองรับสังคมสูงวัยโดยพัฒนากลุ่มนวัตกรที่มีความพร้อมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมผู้สูงอายุมีนวัตกรรมพร้อมต่อยอดให้เกิดขึ้นจริงเพื่อเป็นประโยชน์ในการช่วยผลักดันขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงอายุจำนวน ห้าถึงสิบ กลุ่มโดยคัดเลือกจากผู้ผ่านการอบรมและนำเสนอผลงานในโครงการพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรมเพื่อสังคมสำหรับผู้สูงอายุปีสองภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและสสส ที่สนับสนุนงบประมาณสำหรับการพัฒนาและทดสอบนวัตกรรม พร้อมและจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา และเตรียมกระบวนการสร้างเครือข่ายของผู้ขับเคลื่อนนวัตกรรมสำหรับสังคมสูงวัยให้เกิดเป็นรูปธรรม